สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Buablink นะคะ และวายุวาตะค่ะ คนไหนวายุยกมือขึ้น เออไม่ใช่แล้วมั้ง คนไหนวายุ คนนี้วายุ คนไหนพีรวัตร เออมันมีเห็นแล้วแหละลูก วันนี้นะคะบัวจะมาแชร์กิจกรรมที่ทำกับน้องแฝดนะคะ โดยมีอาวุธลับนะคะ นี่ ตะกร้าค่ะ <laughs> ก็คือช่วงนี้เราไม่ได้พาลูกออกไปไหนใช่ไหมทำให้เราเนี่ยต้องสรรหากิจกรรมต่างๆ มาทำภายในบ้านนะคะ เราจะไปเก็บไข่กันค่ะ แล้วก็จะไปแบบเก็บผัก ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกับลูกแฝดกันเลย คือจริงๆ ตอนแรกอะสามีก็ตั้งใจว่า เออ เราจะทำเล้าไก่ให้ลูกแบบ ได้เรียนรู้มาเก็บไข่ เอาไปแบบทำไข่เจียวไข่ทอดอะไรอย่างงี้เนาะ เลยกลายเป็นเล้าไก่ แล้วแม่ชอบสีชมพูไง ก็เลยกลายเป็นเล้าไก่สีชมพูค่ะ ไหนเห็นโอ้อาหารไก่ยังเต็มอยู่เลยนะคะลูก ไหนมานับกันดีกว่าว่าวันนี้มีไข่กี่ฟองนะคะ
เก็บเลยลูกโอ้โหระวังแตก วัน
one two
Two,
three
three,
four five
five, six,
six seven
seven, nine,
eight eight หายตลอด เออ eight ค่ะ วันนี้มีไข่แปดฟอง
เบาๆเก่งมากอีกรอบนะลูกเบาๆนะลูกมีแผลอยู่
อุ้ยหนูหนูมือเบากันมากเลยอะค่ะ เบาๆนะคะ บางลูกก็จะแบบแอบมีรอยแตกนิดนึง
บางลูก หมดแล้ว
ผลผลิตของพวกเราในวันนี้ค่ะ ไหน ไข่ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ติ๊กตัก
เออ แล้วแล้วไก่อะคะ
Chicken.
เก่งมาก
เอ้ย เวลาทำอะไรนะคะ ช่วงนี้โบจะพยายามแบบว่าบอกเขานะคะ เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ นิ้วนิ้วอยู่ไหน one ไม่ไม่ให้ความร่วมมือเลย one
One,
โอเค
two
two,
three
three,
four
four,
เก่งมาก
five,
เก่งอ่ะ
six, seven,
เอ๊
eight,
eight อุ้ย ถูกต้อง นิ้วอยู่ไหน
นิ้ว
eight.
ไม่ใช่ eight สิ one
วันก่อนลูก
One, two, three, four, five, six, seven, nine,
เอ๊ะเอ๊ะหายเอ๊ะหาย
egg ลูก egg หาย
eight.
เออ เราได้ไข่แล้วเดี๋ยวเราไปลองเก็บผักกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปเก็บผักกันซึ่งผักเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านเรานะคะ <laughs> อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเราค่ะทุกคน
สวยใช่
ทุกคนเราเจอต้นมะละกอในบ้านเรานี่แหละ
ด้วยก็ได้
คือเมื่อก่อนเอาจริงๆเลยนะ มันเป็นวัชพืชค่ะทุกคน เราสามารถเอาไปทำส้มตำได้ค่ะ หรือไม่ก็เอาไปต้มแบบเป็นแกงส้มก็ได้ เลิศค่ะ เราจะเด็ดแล้วนะคะทุกคนอ้อย เอ้ยเฮ้ยไม่เคยเด็ดมะละกอจากต้นเองมาก่อนเลยอะลูก ถึงไหม
ถึงไหมลูกเอาลูกน้อยๆเออ
ลูกน้อยๆได้ไหมอะ ลูกนี้ลูกนี้เอาลูกนี้โอเคดึงเลยลูกหนึ่งสองสามโอ้ยพี่ยูเก่งมากแต่ก็จะเด็ดเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห เก่งจังเลยลูก นี่มันจะมีแบบพวกผักแบบเขาเรียกอะไรอะผักขมบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มีลูกโพงเพงนะคะ อันนี้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือต้นผักโขมบ้านนะคะกูสเบอรี่นะคะทุกคนอร่อยมากเลย สวยมากลูกนี้นะคะ ป้อนอ่า อืม อร่อยมากเลยทุกคน นี่ นี่ค่ะทุกคนค่ะมันเป็นแบบผักบุ้งที่เวลาเราไปกินส้มตำอะแล้วเขาจะแบบเหมือนให้มาด้วยอันนี้ก็เป็นยอดเขานะคะ ทุกคนค่ะร้อนมากเหงื่อแตกทั้งตัวเลยเดี๋ยวจะพาลูกๆขึ้นไปอาบน้ำข้างบนแล้วค่ะไป โดยปกตินะคะบัวเนี่ยจะดูแลผิวให้ยูยุตะตะมาแบบตลอดเลยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เราต้องทำให้มันเป็นวินัยจริงๆนะเพราะว่าเบบีเนี่ยเขาผิวบอบบางมากๆเลยเอะอะเดี๋ยวก็เป็นผื่นเดี๋ยวก็เป็นผดแล้วเด็กน้อยเนี่ยนะคะเขาจะแบบห้ามใจไม่ให้เกาไม่ได้ค่ะแล้วทีนี้พอเกาแล้วอะมันก็จะแบบเหมือนมันจะยิ่งอักเสบแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยน่าสงสารมากนะคะเพราะฉะนั้นบัวก็เลยต้องพกน้องสองคนนี้เอาไว้นะคะนั่นก็คือตัว CeraVe Moisturizing Lotion นะคะแล้วก็ CeraVe Moisturizing Cream ค่ะสองตัวนี้ถือได้ว่าแบบเป็นครีมสามัญประจำบ้านเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยโบจะลงเป็นตัว CeraVe Moisturizing Lotion นะคะอันเนี้ยจะลงทั้งตัวเลยส่วนตัว CeraVe ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ CeraVe Moisturizing Cream เนี่ยโบจะลงแบบเฉพาะจุดค่ะตรงไหนที่แบบเหมือนเขาเป็นผื่นเยอะๆช่วงลำคอแบบตรงข้อศอกอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะทาเนื้อครีมนะคะ
อืม มันไม่กดให้หน่อย
กดกดกดทาอันนี้คือลงไปเลยทั้งตัว CeraVe Lotion พี่ยุอาจจะเป็นเด็กที่แบบชอบนวดมาก
มันไม่นวดให้หน่อย
นั่นไง <laughs> คือเนื้อโลชั่นของเขานะคะจะแบบซึมเร็วมากแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย สบายไหมคะพี่ยุ
บ๊ายบาย
ชอบไหมคะ
มามินชอบ
ยูชอบให้นวด
มามินด้วย
ได้ค่ะเนี่ยนวดเท้าเนี่ยเท้าน้อยๆเนี่ยชอบมาก ผิวน้องก็จะได้นุ่มชุ่มชื้นเนื้อโลชั่นของเขาเนี่ยก็จะเบาๆค่ะแล้วก็ซึมง่ายไม่เหนอะหนะตัวนี้เนี่ยเสริมเกราะป้องกันผิวให้ลูกเลยนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของ hyaluronic acid แล้วก็ ceramide ค่ะที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงชุ่มชื้นไม่ทำให้ผิวน้องเป็นขุยนุ่มนิ่มแบบนี้เลยแล้วก็จะลง CeraVe ครีมต่อนะคะตัวนี้เนี่ยบัวก็จะเน้นๆตรงที่เขาเป็นผดง่ายๆค่ะอย่างตรงซอกคอหลังข้อพับขาอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวครีมเขาเนี่ยก็จะเนื้อเข้มข้น บางทีบัวก็ยังเอามาทาข้อศอกตัวเองเลยนะคะ เวลาที่ผิวลอก เพราะว่าบัวเนี่ยออกกำลังกายแล้วทำท่าแพลงใช่ไหม ผิวตรงข้อศอกเนี่ยมันก็เลยจะด้านๆแล้วก็เป็นขุยนะคะ ทา CeraVe ครีมไปก็คือผิวเนี่ยดีขึ้น ตรงขุยๆนะคะ ก็หายไปเลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้กันได้ทั้งบ้านเลยจริงๆ โอเคค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมที่ทำกันในช่วงนี้นะคะ แม่ๆที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็ทำตามแบบบัวเลยก็ได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วเดี๋ยวจดให้หน่อยครับแต่แล้วจดให้หน่อยครับ
โอ้ย โอ้ย เก่งมาก เก่งมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบายบาย